เคยเจอปัญหาใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่รุ่นอื่น แล้วชาร์จแบตรุ่นใหม่ๆไม่เข้า หรือแบตเก่าเสื่อมเร็วไหมครับ ลืมปัญหาพวกนั้นไปได้เลย ขอแนะนำ TOMSUN เครื่องชาร์จรถยนต์ ระบบเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ที่จะช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมแบตเตอรี่ของคุณ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ชาร์จได้หลากหลายประเภท รองรับทั้งแบตเตอรี่แห้ง แบตเตอรี่น้ำ แบตรถยนต์ แบตมอเตอร์ไซค์ และบิ๊กไบค์ รองรับแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่ หมดปัญหาชาร์จแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆไม่เข้าอีกต่อไป ระบบฟื้นฟูและซ่อมแซมแบตเตอรี่ ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่เก่าที่เสื่อมสภาพ ให้กลับมาใช้งานได้ดีขึ้น ชาร์จแรงเต็มประสิทธิภาพ ด้วยระบบเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ชาร์จไฟได้อย่างเต็มที่ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับทุกคน อย่าปล่อยให้แบตเตอรี่รถของคุณเสื่อมสภาพไปเปล่าๆ ลงทุนกับ TOMSUN เครื่องชาร์จรถยนต์วันนี้ เพื่อการดูแลแบตเตอรี่ที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ ชาร์จได้ทุกประเภท พร้อมฟื้นฟูแบตเก่าให้กลับมาใช้ได้อีก
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ